เอาหลอดได้ไหม
ครับ ก็หลายๆท่านนะครับก็ได้พบปะกับพระยาไปแต่ว่าขอประชาสัมพันธ์ไปหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเป็นทำพระพุทธเจ้าเป็นกติมาฉันเพลนะครับเขาก็ต้องเล็งลัดเวลานี่จะน้อยนึงว่าท่านเป็นว่า เอาเอาตามนั้นละก็ไม่ยังครับครับก็เพื่อไม่การเสียเวลานะครับอ่าขอพบกับคุณหมอ กายภาพไทยนะครับในลำดับต่อไปเพราะว่าเป็นต้นงานนะครับเป็นผู้สำคัญ ในการงานจัดงานแต่ละปีนะครับขอการเรียนเชิญครับคุณหมอกายภาพไทยครับอ่าพบปะครับอ่าเป็นยังไงขอส่งเสียงตบมือให้เลยครับ
ครับ ขอกราบเรียนท่าน กำนันท่านสมบัติอินทบท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลละหานนาท่านทองปักมาพบนะครับขณะที่ผู้นำท่านสามารถนะครับ ที่สำคัญกับที่ไว้แดงทุกทุกท่านนะครับ ที่น้องบ้านละหานนาตำบลล้อมห้องไปเรื่อยนะครับการที่นี่ คุณผู้ใหญ่ไล่ไหลก็กลับไปกลับมานะครับแต่มาเห็น ได้มากราบมาไหว้ขอขมาที่พ่อที่แม่ซึ่ง แจ้งที่ท่านกำนันท่านนายกได้รับเรียนที่แรกนะครับว่า งานนี้ที่เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่า ท่านท่านกำนันท่านผู้นำท่านนายกนะครับได้ปรึกษาหารือกันว่า เข้าเห็นมาสองปีแล้วนะครับสองปีแล้วซึ่งถือว่าเป็นประเภทนี้นะครับที่สำคัญคืออยากให้ลูกให้หลานผู้ที่ลูกไก่นะครับลูกไก่อยู่ต่างจังหวัดกลับมายามบ้านปีหนึ่งนะครับบางเทื่ออาจจะได้ ขอขมารดน้ำขอพรจาก พ่อเมียผู้อยู่บ้านนะครับ เนื่องจากบ่มีเวลานะครับบ่มีเวลาบางคนนี่ปู่ย่าตายายนะครับหรือพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อโสดแม่โสดจริงๆก็บ่ได้ไปหาเพราะว่าเวลามีหน่อยนะครับก็เลยอ่า ทางที่ผู้นำเพิ่นก็เลยคิดว่าอยากจัดสักมื้อหนึ่งเพื่อสิให้ลูกหลานได้ สืบทอดประเพณีนี้ไว้นะครับว่า นอกจากพระอยู่บ้านคือพ่อคือแม่แล้วยังมีพ่อโสดแม่โสดพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ข้างบ้านเฮาอีกที่เฮายังไปบ่ฮอดไปบ่ถึงนะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ ท่านลูกหลานนะครับสิได้มารดน้ำขอพรขอขมาอีพ่ออีแม่ที่ได้ร่วมเกินไปนะครับได้ร่วมเกินไปได้มีโอกาสมาร่วมกันเรากับที่สำคัญเนาะลูกหลานบ้านเฮาได้มา โฮมกันเนี่ยได้มาโฮมกันเพราะว่าบางคนมาฮอดกันดีใจมากฮอดพ่อฮอดแม่กินซะเรา